จิตใจเวลาเกี่ยวข้อง คือปกติมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆอยู่ เป็นประจำ เรียกว่าเป็นประจำจิตนี่เป็นนิสัยของจิต ไม่ได้คิดได้ปรุงมันอยู่ไม่ได้ คิดปรุงก็เพื่อเกี่ยวกับสิ่งนั้นๆ จะล่วงมานานไม่นาน ก็ต้องวาดภาพปรุงแล้วเป็นภาพนั้นขึ้นมา จิตก็เอาอารมณ์นั่นแหละ มาเป็นเพื่อน ความจริงมันก็เป็นพิษ เพราะไม่ทราบจะแก้ไขยังไง ไม่เข้าใจไม่รู้ ดีก็ต้อง ติดชั่วก็ต้องติด นั่น สุขก็ต้องติดทุกข์ก็ต้องติด เพราะพร้อมที่จะติด ภายในจิตใจ ไม่มีทางออกไม่รู้ วิธีที่จะแก้ไข จึงมีแต่ทางติดโดยถ่ายเดียว เมื่อมีแต่ทางติดความติดก็เป็นเรื่อง ให้เกิดทุกข์เพราะฉะนั้นสัตว์โลกจึงไม่ว่างจากความทุกข์ มีอยู่ทุกแห่งทุกหน บรรดาสัตว์สังขารที่มีวิญญาณครอง นอกจากพูดได้หรือไม่ได้แสดงตัวออกมา อย่างมนุษย์เราไม่ได้ แต่ความรับทราบความแห่งความกระทบกระเทือนนั้นต้องรับทราบด้วยกัน เพราะจิตมันติด ความติดความวาดความคิดความปรุง หมายนั้นหมายนี้ล้วนแล้วตั้งแต่จิตหาเรื่องทั้งนั้น เรื่องของจิต จึงมีมากมายก่ายกอง มากยิ่งกว่าเรื่องใดๆทั้งหมดในโลกนี้ การจะแก้จิตให้มีเรื่องอันน้อย ลงไปโดยลำดับและให้นิคัดเลือก เรื่องที่ควรคิดไม่ควรคิด เรื่องที่ควรส่งเสริมและควร แก้ไขดัดแปลงหรือควรลบล้าง เราไม่มีทางทราบได้มันเป็นอยู่อย่างนี้ นั้นจึงต้องได้เรียน ให้รู้วิธี ถ้าเราดูตามหลักธรรมชาติ ธรรมชาติที่กล่าว คือเรื่องของจิตและเรื่องของทุกข์ที่เกี่ยวข้องกับจิต มันก็ไม่มีอะไรปิดบังโลกทั้งโลกทราบกันโดยทั่วถึง เพราะสัมผัสกันอยู่ทุกแห่งทุกหนใครอยู่ ที่ใดก็ตามในน้ำบนบก บนอากาศ ใต้ดินเหนือดิน จะต้องมีความสัมผัสทุกข์และรับความกระทบกระเทือนจากทุกข์อยู่ เช่นเดียวกันหมด เป็นแต่เพียงว่าไม่ทราบวิธีแก้ไขดัดแปลงหรือ ระงับดับลงไปได้ จึงต้องยอม อยู่กับทุกข์ ทั้งๆที่ใครก็ไม่ปรารถนา ผู้ที่ไม่มีทางทราบเลย ในอุบายต่างๆที่จะ หาทางเล็ดลอดออกจากทุกข์ นี้จึงเป็นเรื่องที่หนักอยู่มาก เรายังดีพวกเรา หลักธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งมวล มีแต่อุบายแก้ทุกข์ทั้งนั้น และเป็นหลักที่แหลมคมมากทันกับ สาเหตุที่จะให้เกิด ทุกข์ทั้งมวลได้เช่นเดียวกัน นี่เราจึงเรียกว่าได้เปรียบบรรดาสัตว์ทั้งหลายแม้แต่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ที่เขา ไม่ได้เข้าใจไม่ได้สนใจกับ ศาสนธรรมที่ถูกต้องแม่นยำเหมาะสมกับการแก้กิเลสนี้ นี่พูดแล้ว เลยขาดต้นไปไม่ทราบสืบเนื่องมาจากไหน เดี๋ยวนี้พูดมันดับไปพร้อมๆ แล้วผู้ที่ ไม่มีทางทราบเลยนั้น ถ้าเทียบกับเราผู้ที่ได้รับการอบรมศึกษาจึงมี ทางได้เปรียบกันอยู่มากมายนี่แหละมนุษย์เรา ก็มีความต่างกันอยู่เช่นนี้พอได้เห็นได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับ การอบรม ด้วยอุบายต่างๆจากหลักธรรม ที่ครูบาอาจารย์นำมาสั่งสอนก็ดีที่ได้ศึกษาเราเรียนก็ดี เราจึงควร ถือเป็นสำคัญ เพราะการเรียนก็เพื่อจะแก้ทุกข์เพื่อจะรู้สาเหตุเพื่อจะแก้เรื่องทุกข์ การปฏิบัติก็เพื่อจะถอดถอนทุกข์ ตามอุบายที่ท่านสอนไว้ สัตว์บางจำพวกหรือมีมากจำพวก ไม่มีทางออกไม่รู้ทางออก จากทุกข์ ซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น มันเป็นอยู่ภายในกายในใจของสัตว์โลก ทั้งที่เรารู้อย่างนี้ มีมากมายก่ายกอง เฉพาะอย่างยิ่งทุกข์ที่เกิดขึ้นจาก กิเลสพาให้เกิดความทุกข์ให้กระทบกระเทือนแก่ด้านจิตใจนี้ เป็นสิ่งที่สัตว์โลกจะหาทางแก้ไขกันได้ยากมาก ส่วนมากไม่มีทาง จึงต้องยอมรับกันทั้งโลก เราจะไปโลกไหนก็ไปเถอะ เราจะต้องได้ยินเรื่องความทุกข์ ความลำบากของสัตว์โลกด้วยกัน ไม่มีบกพร่อง สัตว์ก็มีมนุษย์ก็มี จะเป็นคน ชาติชั้นวรรณะไหนก็มีมันก็เหมือนเหมือนกัน เพราะธรรมชาตินี้มีอยู่ภายในจิตใจด้วยกันทั้งนั้น การ เป็นเรื่องประกาศตนในหลักธรรมชาติแห่งสิ่งที่มีอยู่นี้ก็คือความเกิดขึ้นมา เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นมนุษย์หญิงชายนี้มีเชื้ออันใดพาให้เกิด นี่ มันเป็นเครื่องประกาศตนอยู่ในนั้นถ้าไม่มีเชื้อจะเกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์เป็นบุคคลนี้ไม่ได้ ดังพระพุทธเจ้าและสาวกที่หมดเชื้อไปแล้วท่านไม่เกิดนี่ เห็นได้อย่างชัดเจนผู้ที่เกิดก็เกิดเพราะเรื่องของกิเลส เพราะเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วจึงเป็นเรื่องของกิเลสจะเป็นผู้ชักผู้จูงผู้นำ ผู้ทำลายหรือผู้เบียดเบียน เป็นอยู่อย่างนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นสัตว์โลกทั่วๆไปจึงต้องยอมรับกัน ในเรื่องของทุกข์ เพราะกิเลสมีอยู่ภายในจิตใจ ต้องผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่องความทุกข์ความทรมานทางด้านจิตใจจึงมีอยู่ เรื่อยๆหาทางสิ้นสุดยุติไม่ได้ ศาสนธรรมที่ท่านสอน นี่เป็นความถูกต้องที่สุด ที่จะแก้จุดนี้ได้มีศาสนธรรมธรรมนี้เท่านั้น เมื่อเราเทียบกับสัตว์โลกทั่วไป เรื่องของพระพุทธเจ้ากับสัตว์โลกทั่วไปและอุบายของพระพุทธเจ้ากับอุบายของโลกที่แก้ทุกข์นี้ เราจะเห็นได้ว่าผิดกันคนละโลกเลยจ้ะ ยังไม่มีใครที่จะมาคิดค้นขึ้นโดย ลำพังตนเองและแก้ทุกข์ให้ ผ่านพ้นไปได้โดยไม่ ต้องศึกษากับครูกับอาจารย์ ก็มีแต่สยัมภูคือ ผู้รู้เองได้แก่พระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเท่านั้น และยังไงก็ตามอย่างผู้ที่ได้ศึกษามันก็ยังดีเพราะศึกษาในแนวทางที่ถูก แล้วปฏิบัติตน พ้นไปได้โดยลำดับ นี่แหละท่านว่ากองทุกข์กองทุกข์ที่ว่าสัจธรรม ท่านว่ากระเทือนโลกอยู่นั้นนะเราพอจะทราบได้หรือไม่ว่ากระเทือนอย่างนั้นจริงจริงไหม จะไม่กระเทือนยังไงสัตว์ทุกตัวมีทุกข์กันทั้งนั้นประกาศอยู่ในกังวานอยู่ภายในกายภายในจิตของสัตว์โลกด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใด แม้แต่อินพรหมก็ไม่เว้น ถ้ากิเลสยังมีอยู่นั้นก็ต้องประกาศตนมากน้อยตามส่วนของกิเลสที่มีอยู่เช่นเดียวกัน กิเลสมีอยู่ในสถานที่ใดกองทุกข์จะมีในสถานที่นั้น และสัจธรรมคือทุกขสัจ เรายกทุกขสัจขึ้นเป็นข้อแรก ประกาศผลของกิเลสอย่างโดย อย่างตรงๆทีเดียว ประกาศกลางวันอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนไม่รู้เหรอไม่เห็นเหรอ ท่านพูดอย่างถูกต้องเลยมันประกาศอยู่กับสัตว์กับบุคคลทั่วๆไป โกนุฮาโซจิมานันโด นิจจังปัจฉริเตสติ อันทกาโอเลนะโอนัตถาปฏิปังนังเวสถะอันนี้ อย่างที่พูด ที่สลาวันนั้น พูดเอาเนื้อความให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตรงตามความจริง และจุดที่หมายก็คือ ก็เมื่อโลกสันนิวาสนี้ร้อนไปด้วยเพลิงของกิเลส เผาผลาญอยู่ตลอดเวลาพวกท่านทั้งหลายเพลิดเพลินกันไปหาอะไรนะ ทำไมจึงไม่แสวงหาที่พึ่งหลับเนี่ย โกนุห้าโซ่ก็หมายถึงว่า หัวเราะรื่นเริงบันเทิง นิจจังปัจเจเตสติหมายว่าไฟกิเลสตัณหาใช่ว่ามันเผาผลาญอยู่ตลอดเวลา ทำไมจึงมีใจจิตใจเพลิดเพลินรื่นเริงอยู่โดยไม่รู้สึกตัว ปฏิปังนักเวสสัตจึง อันธกาเลนะโอนัฏฐาคือความมืดบอดมันครอบจิตอยู่ตลอดเวลา ฟ้าจะสว่างตะวันจะกี่ดวงก็ตามความมืดของจิต ตะวันไม่สามารถที่จะส่องเข้าไปถึงนั่นแหละตัวมืดด้วยอำนาจของกิเลสมันปิดได้อย่างนั้น เมื่อมันครอบงำจนมิด อยู่เช่นนี้ทำไมจึงต้องรื่นเริงกันอยู่ล่ะ ไม่แสวงหาที่พึ่งนาน นี่แหละเป็น พระโอวาทของพระพุทธเจ้าเป็นพุทธภาษิต มันน่าสลดสังเวชอยู่ไม่น้อย ที่บรรดาสัตว์โลกทั้งหลายได้จมอยู่ในกองทุกข์มากี่กัปกี่กัลป์แม้ตนเองก็ไม่นับได้เลยว่ากี่ภพกี่ชาติก็มาเห็นในชาติปัจจุบันนี้เท่านั้น เพราะสายตาเรามันสั้นเพียงมองดูรอบตัวนี้ก็ยังไม่ตลอดทั่วถึง สิ่งที่ผ่านมาแล้วในชาตินี้มันก็จำไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงว่า ชาตินู้นชาตินี้อะไรเลย เพียงชาตินี้เราก็ยังจำไม่ได้ทำมาแล้วผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วหลงลืมไปแล้วหลงลืมไปแล้ว ส่วนกองทุกข์มันมีอยู่ภายในใจ มันแสดงอยู่ตลอดเวลานี่ แล้วเราจะไปสามารถทราบได้ยังไงในภพในชาติ ของเราที่เป็นมามากน้อย สักขีพยานก็คือตัวสำคัญได้แก่กิเลส ที่เป็นเชื้อให้เกิดอยู่ตลอดเวลา ทุกภพทุกชาติล้วนแล้วตั้งแต่เป็นไปเพราะกิเลส เป็นเชื้อนี้เท่านั้นนี้เป็นเครื่อง ยืนยันว่าเราต้องเกิด คือเราต้องเคยเกิดมาแล้วเช่นเดียวกับชาติปัจจุบันนี้ เพราะอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดเพราะกิเลสตัวให้เกิด มันมีอยู่ภายในจิตใจ นี่เป็นเครื่องยืนยันภพชาติของตนจะนับได้หรือไม่ได้ก็ตามว่ากี่ภพกี่ชาติที่เคยเป็นมา มันบอกอยู่ภายในนี้ ถ้าลบล้างตัวนี้ไม่ได้เมื่อไหร่ ต้องเป็นนักเกิดนักตายอยู่เช่นนี้ตลอดไป คำว่านักนี่มันไม่ใช่นักเกิดนักตายมันก็เป็นนักแบกหามของทุกข์ ซึ่งตามมาด้วยความเกิด นั่นเอง แล้วก็ผลิตกิเลสขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วแดนแห่งความพ้นทุกข์อยู่ที่ไหน เมื่อมีแต่ กิเลสเป็นเจ้าเรือนเป็นผู้บงการอยู่ภายในจิตใจ มันก็มีแต่เรื่องกองทุกข์ที่มันผลิตขึ้นมาให้เรานั่นเอง นี่แต่ละบุคคลบุคคล มีเต็มตัวนี้ท่านว่า ทุกข์ประกาศกังวานอยู่ทั่วโลกดินแดนในไตรโลกธาตุนี้เต็มไปด้วยทุกข์เต็มไปด้วยสัจธรรม สัจธรรมคือทุกขสัจ ก็เป็นสัจธรรมข้อหนึ่ง สมุทัยสัจ ก็ได้จากตัวกิเลส ที่เป็นตัวบงการเป็นตัวผลิตทุกข์ขึ้นมาให้สัตว์ทั้งหลายได้รับความทุกข์ความทรมาน มันก็ประกาศกังวานอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกเนี่ย ถ้าเมื่อมรรคคือข้อปฏิบัติ ทางดำเนิน ไม่มี สัจธรรมทั้งสองประกาศนี้ก็จะไม่ได้ย้ายตำแหน่ง ไม่ได้ขยายตัวเอง ไม่ขยับขยายตัวเอง ออกจากที่ที่เคยอยู่ ได้แก่จิตใจของสัตว์โลก นั่นแหละเป็นสถานที่อยู่ของกิเลส ของทุกขสัจและสมุทัยสัจออกจากนั้นก็ผลิตมาเป็นรูปเป็นกาย ทุกเรื่องกายทั้งหมดก็เป็นสถานที่อยู่แห่งทุกข์ อีกด้วย นอกจากมีอยู่ภายในจิตใจแล้วยังมา แตกแขนงออกมา มีอยู่ในร่างกายของสัตว์โลกอีก สองสัจจะนี่แหละ เป็นเจ้าครองโลกครองสงสาร ครองวัฏจักรให้หมุนให้สัตว์โลกได้หมุนไป หมุนมาเกิดแก่เจ็บตายอยู่ไม่รู้จักสิ้นสุด ไปได้เช่นเดียวกับมดมันไต่ขอบด้ง ไต่ไปไต่มาอยู่นั้นหาทางออกไม่ได้เพราะขอบด้งมันกลม กิเลสมันก็หมุนไปหมุนมานี่มันไม่ได้หมุนออกไปไหนจากวัฏจักรมันหมุนอยู่ในวัฏจักรมันก็เหมือนกับกลม เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตาย ต่อเมื่อได้สัจธรรม อัน ข้อที่สี่ ธรรมะ เข้ามา สถิตภายในจิตใจ เข้ามาแก้ไขเข้ามาระงับเหตุการณ์ เข้ามาชำระความ ภายในจิตใจ นั่นละเรื่องคดีที่มีอยู่ภายในจิตใจ อันเป็นเรื่องของกิเลสผิดขึ้นมา จะค่อยจางไปจางไป เรื่องสติปัญญาศรัทธาความเพียรคุณงามความดีทั้งหลาย นี่แหละเป็นตัวกำจัดเป็นตัวชำระเฉพาะอย่างยิ่งคือสติปัญญา เข้ามาทำงานอยู่ในที่นี้ กิเลสก็เริ่มขยับขยายไปโดยลำดับลำดับ เมื่อสติปัญญามีความสามารถแก่กล้า มากน้อยเพียงไรกิเลสก็จะค่อยขยายตัวออกไปจางไปจางไปจางไปมากน้อยเพียงนั้น นี่เรียกว่า มรรคสัจ ทำหน้าที่วิชำระอธิกรณ์ ทำลายวัฏจักรซึ่งมีอยู่ภายในจิตของสัตว์ ทำลายหม้อนรก ที่มีอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลก ให้แตกเป็นชิ้นเป็นอันโดยลำดับ จนกระทั่ง ทำลายได้โดย ไม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในจิตใจ ใจก็เป็นใจที่บริสุทธิ์เป็นวิมุตติปณิพานหลุดพ้นแล้ว จากความเป็นนักโทษในห้องขังคือวัฏจักร ได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตายหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในเรือนจำคือวัฏจักร เจ้าผู้รับกองทุกข์คือนักโทษก็ได้แก่ตัวของเรา ได้แก่จิตของเรา เนี่ยสัจธรรม คือมรรคสัจนี้เป็นเครื่องทำลาย นิโรธสัจนั้น ก็คือความดับทุกข์ไปโดยลำดับดับอันเป็นผลมาจากมรรคที่มีกำลังมากน้อย นั่นเอง ทั้งสามสี่อย่างนี้ทำหน้าที่เกี่ยวโยงกันอยู่เสมอ เช่นอย่างมรรคสัจก็มาทำงานอยู่ภายในจิตใจ กิเลสก็ทำงานอยู่ภายในจิตใจ ชำระกิเลสไปได้มากน้อยก็นั้นอำนาจของมรรคสัจ และนิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับไปตามลำดับแห่งกิเลสที่ดับไปมากน้อย จนกระทั่งมรรคสัจมีความสามารถเต็มที่กำจัด สมุทัยสัจ ให้หมดไปจากใจโดยสิ้นเชิง นิโรธคือความดับทุกข์ก็ดับอย่างสนิทไม่มีสิ่งใดเหลือ ผู้นี้แลเป็นผู้พ้นแล้วจาก ห้องขัง คือความเกิดแก่เจ็บตายในวัฏสงสาร อุบายวิธีที่จะให้หลุดพ้น จากวัฏจักรนี้ ก็คือศาสนธรรม มีมรรคแปดเป็นสำคัญ ถ้านอกเหนือไปจากมรรคแปดนี้แล้ว ไม่มีอันใดที่จะรับรอง ว่าผู้นั้นจะพ้นทุกข์ไปได้ด้วยลำพังความคิดเดาของตนเองหรือด้วยความอยากของตนเองเท่านั้น สิ่งที่รับรองก็คือสัจก็คือมรรคสัจ สรุปแล้วก็คือคุณงามความดีทั้งหลายมีมรรคสัจเป็นสำคัญ ได้แก่ปัญญาสติ เนี่ยเป็นเครื่องทำลายกิเลสเป็นเครื่องทำลายวัฏจักร เรื่องความเกิดตายที่จะเป็นไป ในการต่อไปนั้นบอกกันได้ชัดๆภายในจิต ว่าหมดเชื้อแล้วอย่าง มรรคสัจได้ทำลาย ตัวกงจักรหรือตัวเชื้อนี้ออกไป มากน้อยเพียงไร ถ้าทำลายไปโดยสิ้นเชิงความเกิดอีกต่อไปก็หมด โดยไม่มีอะไรเหลือ นี่เป็นเครื่องยืนยันอยู่ภายในจิตของสัตว์โลกด้วยกัน และเป็นเครื่องยืนยันอยู่กับมรรคคือข้อปฏิบัติ ได้แก่สติปัญญา เป็นผู้ที่จะตัดสินสิ่งเหล่านี้ลงได้หรือ เรื่องกิเลสนี้ลงได้ เมื่อกิเลส ละเอียด หยาบเพียงไรได้หมดไปจากใจแล้วนั่นแหละคือการตัดสินวัฏจักรได้พ้นโทษไปแล้วโดยสิ้นเชิง ผู้นั้นจะไม่มาตกหลุมตกเหวตกบ่อคือความเกิดแก่เจ็บตายรับความทุกข์ความลำบากเหมือนอย่างสัตว์โลกทั้งหลายที่ เป็นอยู่เวลานี้ และกับตัวเองซึ่งเคยเป็นเช่นเดียวกันนั้นก็เป็นอันว่าผ่านพ้นไปแล้ว ถ้าพญามัจจุราชมันจะมาเอาก็ได้แต่กากเมืองได้แก่ร่างกายนี้อ้าวเจ็บนั้นปวดนี้พระพุทธเจ้าก็เจ็บ บรรดาธาตุขันธ์ไม่ว่าธาตุขันธ์ของใคร แม้แต่ผู้บริสุทธิ์ท่านก็ต้องยอมรับว่าเจ็บ แต่ท่านไม่ได้เสวยความเจ็บความทุกข์นั้นเพราะจิตใจ ท่าน ไม่ซึมซาบ ท่านจะเสวยทุกข์เช่นกับสัตว์โลกได้อย่างไร การรับทราบความกระทบกระเทือน แห่งทุกข์นี้ท่านรับทราบ แต่จะให้ท่านมีความเดือดร้อนวุ่นวายเช่นเดียวกับคนมีกิเลสทั่วไปนั้นเป็นไปไม่ได้ ก็รับทราบไปกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของขันธ์ที่มันจะแสดงตัว เต็มที่ในเวลานั้นคือการสลาย นี่ท่านมีด้วยกัน เราก็เป็นนักรบคนหนึ่งในสงครามคือเรา เรื่องของขันธ์ ที่เรารับผิดชอบมา เรื่องของจิตเราก็ทำความรอบคอบต่อขันธ์เราอย่าไปโง่กว่าขันธ์ถ้าโง่กว่าขันธ์เราก็ยอม แบกทุกข์ที่มันเกิดขึ้นภายในขันธ์โดยที่ขันธ์เขาไม่มีความหมายเขาไม่ทราบเลยว่าเขาเป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรนอกจากจิตผู้ที่โง่เขลานี้เท่านั้นจะเป็นผู้ไปรับความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในขันธ์โดยหาประโยชน์อะไรไม่ได้นอกจากความกระทบกระเทือนจิตใจโดยตนโดยถ่ายเดียว ผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้อง ใช้ความพินิจพิจารณา มีสติปัญญาความรอบคอบในธาตุในขันธ์เจ็บตรงไหนก็ให้ทราบว่าเจ็บพอเยียวยากันได้ก็เยียวยา เมื่อเยียวยาไม่ได้ก็ปล่อยไปตาม ความจริงคือยถาภูตังญาณรัตนังให้รู้เห็นตามเป็นจริงของมัน เราก็อยู่ตามเป็นจริงของเรา ก็ไม่คลาเคล้า กัน เราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ ขันธ์ทนไม่ไหวขันธ์ก็แตกแต่ก็แตก สิ่งที่ไม่ใช่ขันธ์มันยังแตก เป็นหม้อไหไตถาด ต้นไม้ภูเขามันยังแตกได้ทำไมขันธ์ของคนเพียงเท่านี้จะแตกไม่ได้ มันเป็นกติธรรมดาเราจะหวงห้ามมันไม่ได้เอาแตกขอให้แตกตามหลักธรรมชาติของมัน เราอย่าไปฝืนมันนี่ชื่อว่าเรียนความรู้ตามความจริง การฝืนไม่ใช่ความจริง การฝืนนั่นแหละ เป็นสิ่งที่ให้เกิดทุกข์เพราะฝืนความจริง เมื่อรู้ตามความจริงแล้ว ทุกข์ ที่จะเกิดขึ้นเพราะความกังวลเพราะความยึดถือมันก็ไม่มี นี่เรื่องความเกิด ขึ้นมาแล้วความตายมันมีเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นสัตว์ตัวใด มีเท่ากันเป็นแต่เพียงว่าต่างกัน ตามวาระที่จะมาถึงของขันธ์ของธาตุนั้นๆเท่านั้นไม่มีอะไรใครที่จะยิ่งหย่อนกว่ากันในเรื่องความตาย เช่นเรานั่งอยู่ด้วยกันเวลานี้ ความตายก็เต็มตัวอยู่ในขันธ์นี้ด้วยกัน ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบกันได้ที่ตรงไหน ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบคือเรื่องความตาย ถึงกาลแล้วก็ต้องเป็นไปเช่นเดียวกันเช่นผู้นี้ตายในวันนี้ วันนี้กับวันหน้ามันก็สืบเนื่องกันไปนี่ ก็ไม่เห็นผิดแปลกกันอะไร มันก็ตายอันเดียวกันแน่เท่ากัน สำคัญที่ความเฉลียวฉลาด กับความโง่นี้เท่านั้นเป็นสำคัญ อย่าให้จิตของเราโง่ต่อขันธ์พิจารณาให้รู้ จะทุกข์ขนาดไหนให้ทราบว่าเรื่องของทุกข์มันมีอยู่ในขันธ์นี้เท่านั้นและมีอยู่ในขณะที่ จิตรับทราบกันนี้เอาจิตให้รับทราบด้วยปัญญาอย่ารับทราบด้วยความโง่เขลา แล้วจะแบกทุกข์ขึ้นทั้งทางจิตขึ้นมาอีกก็ยิ่งหนักมากยิ่งกว่าขันธ์ที่แสดงทุกข์ขึ้นมาโดยลำพังตนเอง ถ้ามีความฉลาดขันธ์เป็นทุกข์ก็ให้ทราบเป็นทุกข์แต่ไม่แบกความทุกข์นั้น เพราะความรู้เท่าทันกัน นี่ชื่อว่านักเรียนธรรมะนักปฏิบัติธรรมะตามความจริงแห่งสัจธรรมที่พระเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วจะไม่มีการกระทบกระเทือนแก่ตน จะเป็นสุขโตอยู่ก็เป็นสุขโต ธาตุขันธ์ตายไปก็เป็นสุขโตเพราะความเฉลียวฉลาดท้ายเป็นสุขโต ความทุกข์นี้เป็นสนามรบกับกิเลส เป็นนาให้ดี เราได้ก้าวเข้าแล้วสู่สงคราม ตั้งแต่วันเกิดมา แต่เราไม่ทราบว่าเป็นสงครามเพราะเราไม่เคยต่อสู้ ยอมให้เขา ทำลายเราตลอดมาแพ้เขาเรื่อยๆ เพราะเราไม่สู้นี่ว่า เรายอมทีนี้เราสู้ ต้องเห็นชัยชนะกัน จึงเรียกว่านักรบ ไม่ใช่นักหลบ อะไรเกิดขึ้นมาก็หลบหลบหลบ หลบหลบซ่อน เขาก็ตามตีเราเลยเราไปหลบไปซ่อนสู้มันจนเอาหามลงเวที นี่ว่านักมวยเอกว่ะ นี่เราก็นักสู้เอก สู้ไปไม่ถอย พระพุทธเจ้าไม่สอนให้ถอยพระพุทธเจ้าเป็นหัวหน้าแนวรบ อย่างเอกไม่มีใครเสมอ สาวกก็เป็น เดินตามพระพุทธ ตามเสด็จพระพุทธเจ้า นี่พุทธังสังฆังสรณังคัจฉามิคือผู้กล้าหาญชาญชัย ต่อความจริงและกล้าต่อสู้ความจริง ด้วยสติปัญญาแต่ไม่กล้า หวีเฉยให้เขาตีเอาตัวอุ้มตุ่มนั่นกล้าด้วยสติปัญญามีเครื่องมืออันทันสมัย แล้วก็กล้าด้วยสติปัญญาศรัทธาความเป็นของเราก็ชื่อว่าเดินตามครู นี่เรามีหวัง เรามีหลักใจเรามีหวัง ปัจจุบันก็มีหลัก อนาคตก็คือใจนั่นแหละจะเป็นผู้พาไป สร้างหลักให้ใจแล้วใจ จะเสียไปไหน เราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนรกสวรรค์ที่ไหนนอกจาก ทำความดีทำความเฉลียวฉลาด อัดเข้าไปภายในจิตใจให้เพียงพอ นี่แหละเป็นตัวการสำคัญที่จะไปพบไหนๆก็ตามไม่นอกเหนือไปจากจิตตัวโง่และตัวฉลาดนี้ เพราะจึงสร้างความฉลาดให้จิตเมื่อจิตมีความฉลาดแล้วอยู่ไหนก็ฉลาด ปัจจุบันนี้ก็ฉลาด